สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มีดวงดาวอยู่สิบดวงที่ใช้ในการทำนายดวงชะตา แต่มีดาวดวงหนึ่งที่เป็นตัวแทนของเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศล และพญานาค คือดาวพระเกศ ในตำราโหราศาสตร์ไทย อ้างอิงจากคัมภีร์เฉลิมไตรภพ ว่าพระอิศวรเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างพระเกศขึ้นมา โดยนำพญานาคเก้าตัว แล้วร่ายมนต์ให้พญานาคทั้งเก้าตัวนั้นกลายเป็นผง แล้วนำมาห่อด้วยผ้าสีทองคำประพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นพระเกศขึ้นมา ซึ่งพระเกศนั้นก็จะมีรูปกายเป็นสีทองคำทรงพญานาคเป็นพาหนะ ซึ่งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ดาวพระเกศก็ได้มาส่งผลดีมาช่วยเหลือกับผู้คนในราศีต่างๆ ในเรื่องต่างๆกัน แต่ด้วยความที่พระเกศเป็นดาวแห่งบุญ เป็นดาวแห่งการช่วยเหลือ เป็นตัวแทนแห่งพญานาค เป็นตัวแทนแห่งเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ต้องการให้ท่านช่วยเหลือ หรือให้เกิดปาฏิหาริย์ เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ตัวของท่านเองก็จะต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำบุญทำกุศลด้วย เมื่อท่านอธิษฐานขอ ท่านจึงจะได้ตามที่ท่านต้องการ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า พระเกศจะมาช่วยท่านในเรื่องใด และควรจะไปอธิษฐานขอพรในวันใดจึงจะดีที่สุด โดยปกติแล้ว พระเกศจะใช้ระยะเวลาในการโคจรแต่ละราศีเป็นเวลาสองเดือนโดยประมาณจึงจะย้ายราศีครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้พระเกศได้มาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก พระเกศมาทับลัคนาของท่านโดยตรง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนี้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงทำให้ช่วงนี้ท่านก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา จะมีผู้คนมาช่วยเหลือท่าน ท่านจะมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คาดการณ์อะไรล่วงหน้าแล้วมักจะเป็นไปตามนั้น นึกอยากจะได้อะไร ก็มักจะได้ตามนั้น มีผู้คนจะพร้อมมาช่วยเหลือท่าน การเงินของท่านก็จะดีขึ้น ถ้าท่านเดือดร้อนเรื่องใด เพียงท่านอธิษฐานขอ ตั้งจิตขอ ท่านจะได้ในสิ่งนั้น ต่อมาคือชาวราศีตุลที่พระเกศมาโคจรอยู่ในเรือนการเงิน จึงเป็นช่วงที่ท่านสามารถอธิษฐานขอในเรื่องของการเงิน รายได้ หากติดขัดประการใด ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของท่าน หรือเมื่อใดที่ท่านสวดมนต์ปฏิบัติธรรม หรือไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้อธิษฐานขอพรในเรื่องของการเงิน ท่านก็จะได้สมความปรารถนา ต่อมาคือชาวราศีกันย์ พระเกศมาอยู่ในเรือนสหัชชะที่มีความหมายถึงการติดต่อการเจรจาการเดินทาง เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้าง ก็หมายความว่าจะเป็นช่วงที่เพื่อนฝูงหรือว่าสังคมคนรอบข้าง พร้อมที่จะมาช่วยเหลือท่าน เดินทางไปที่ใดเจรจาติดต่อในเรื่องใด ขอเพียงตั้งจิตอธิษฐานก็จะสำเร็จสมประสงค์ท่าน ต่อมาคือชาวราศีสิงห์ พระเกศอยู่ในเรือนพันธุ ที่มีความหมายถึงครอบครัว แม่ บ้าน รถ ที่ดิน ซึ่งท่านก็สามารถอธิษฐานขอในเรื่องของบ้าน เรื่องของรถ เรื่องของที่ดิน ขอในเรื่องของคุณแม่ ขอในเรื่องของครอบครัว ให้อยู่ดีมีสุข ให้ได้สมใจปรารถนา มีโอกาสจะได้บ้านได้รถได้ที่ มีคนมาช่วยเหลือครอบครัว หรือครอบครัวมาช่วยเหลือตัวเรา ต่อมาคือชาวราศีกรกฎ พระเกศอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนของลูกหลานบริวาร การเสี่ยงโชค โปรเจกต์โครงการใหม่ ความรักครั้งใหม่ ซึ่งถ้าท่านอธิษฐานขอในเรื่องพวกนี้ ท่านก็จะมีโอกาสสำเร็จในเรื่องเหล่านี้ ต่อมาคือชาวราศีมิถุน ที่พระเกศมาอยู่ในเรือนอริ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ แม้ชีวิตจะมีศัตรู จะมีอุปสรรคเกิดขึ้น ท่านก็จะอยู่รอดปลอดภัย ผ่านเหตุร้ายต่างๆนั้นไปได้ ต่อมาคือชาวราศีพฤษภ ที่พระเกศมาอยู่ในเรือนคู่ครอง คนใกล้ชิด หุ้นส่วน จึงทำให้ชาวราศีพฤษภจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม หรือจากหุ้นส่วน หรือการช่วยเหลือจากแฟน จากสามีภรรยา สำหรับคนที่เป็นโสด ก็สามารถขอพรให้ตัวเองได้ประสบกับความสำเร็จในเรื่องความรัก ได้มีคู่ ได้มีแฟน สมความปรารถนา ต่อมาคือชาวราศีเมษ ที่พระเกศมาอยู่ในเรือนมรณะ พระเกศก็จะมาช่วยในเรื่องของความเจ็บความป่วยของท่าน ใครที่เจ็บไข้ไม่สบาย ก็จะหายได้ หรือความเสียหายใดๆที่จะเกิดกับท่าน ก็จะได้รับความช่วยเหลือ ให้พ้นจากความเสียหายเหล่านั้น ต่อมาคือชาวราศีมีน พระเกศมาโคจรอยู่ในเรือนสุภะ ที่มีความหมายถึงที่พึ่ง คนอุปถัมภ์ ความเจริญ ความคิดของท่าน พระเกศก็จะมาช่วยในเรื่องเหล่านี้ ให้ท่านประสบกับความสำเร็จ เกิดความเจริญในชีวิต มีเส้นลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คิดเรื่องใดคาดการสิ่งใดก็จะเป็นไปตามนั้น มีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือพึ่งพาให้กับท่าน ต่อมาคือชาวราศีกุม ที่พระเกศมาโคจรอยู่ในเรือนการงาน จึงทำให้การงานของท่านในช่วงนี้ประสบกับความสำเร็จ มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการงาน ใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้ว งานการต่างๆก็จะสำเร็จได้โดยง่าย ต่อมาคือชาวราศีมังกร ที่พระเกศมาโคจรอยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภ จึงเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกร สามารถอธิษฐานขอในเรื่องของโชคลาภ ความสำเร็จ ได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากเทวดา จากพญานาค หรือหลังจากการสวดมนต์ไหว้พระ ท่านสามารถอธิษฐานขอลาภขอโชคได้ ราศีต่อมาคือชาวราศีธนู พระเกศมาอยู่ในเรือนวินาศ ส่งผลดีในเรื่องของการกู้ยืม และส่งผลดีในเรื่องของการแคล้วคลาดจากสิ่งที่เสียหายพังทลาย สามารถรอดพ้นจากอุบัติเหตุใดๆต่างๆ ไปอยู่แดนไกลก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้นะครับ วันที่เหมาะแก่การอธิษฐานขอพรจากพระเกศนั้น คือในช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้าทุ่มยี่สิบสาม นาที จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสามสามสิบแปด นาที ซึ่งจะเป็นช่วงวันเวลาที่ดีที่สุดในการขอพร ที่จะทำให้คำอธิษฐานนั้นสำเร็จผล และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทย ที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ สี่พัน กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อว่าเสียตังค์เรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพ เป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้าหนึ่งคนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า ลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน เฟซบุ๊ก ของ เฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนกันได้เลย และในเรื่องที่สองที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู เก้าร้อย บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกินหนึ่งชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ เจ โอ อี ห้าหนึ่งสี่สอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน เฟซบุ๊ก Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม